เคปเวิร์ดประเทศเล็กๆจากแอฟริกาสร้างตำนานบทใหม่ด้วยการผ่านไปเล่นฟุตบอลโลกได้เป็นครั้งแรกในปีหน้า สองพันยี่สิบหก ย้อนกลับไปเมื่อ สาม ปีที่แล้วโมร็อกโกก็สร้างตำนานด้วยการเป็นชาติแอฟริกาชาติแรกนะครับที่ผ่านเข้าไปถึงรอบรองชนะเลิศฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์หรืออินโดนีเซียชาติจากอาเซียนของเราที่เกือบสร้างตำนานด้วยการผ่านไปเล่นฟุตบอลโลกได้เหมือนกันนะครับทั้งสามชาตินี้นะครับมีสิ่งที่เหมือนกันอยู่นั่นก็คือนักฟุตบอลเลือดผสมครับลูกครึ่งลูกเสี้ยวมรดกจากยุคล่าอาณานิคมเหล่านี้จะสามารถยกระดับทีมชาติได้จริงหรือเปล่านะครับมาติดตามร่วมหาคำตอบไปด้วยกันนะครับใน Footballista Next Gen กับผมครับโดลูกไม้กิ่ง
Footballista Next Gen เรื่องเล่าจากคนบ้าบอลที่ไม่ได้มีแค่คนเดียว
สวัสดีครับมาเข้าเรื่องกันเลยครับวันนี้ขออนุญาตพาทุกคนครับย้อนกลับไปเมื่อสัก สี่ห้าร้อย ปีที่แล้วนะครับในยุคศตวรรษที่ สิบหก ยุคนั้นนะครับเป็นยุคของการล่าอาณานิคมที่มีการแข่งขันกันระหว่างชาติมหาอำนาจในยุโรปนะครับหลายๆชาติด้วยกันไม่ว่าจะเป็นอังกฤษฝรั่งเศสสเปนเนเธอร์แลนด์แล้วก็อีกหลายๆชาตินะครับที่ออกล่าอาณานิคมกันเพื่อวัตถุประสงค์สามอย่างด้วยกัน หนึ่ง อำนาจทางการเมืองอันที่สองก็คือทรัพยากรแล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของการเผยแพร่ศาสนาเพียงแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาคุยกันเรื่องของประวัติศาสตร์หรือว่าสังคมอะไรขนาดนั้นนะครับเรามาคุยกันในเรื่องของสิ่งที่ทำให้เป็นผลกระทบจากวันนั้นที่มาถึงวันนี้พูดถึงการล่าอาณานิคมนะครับมันมันนำมาซึ่งหลายๆอย่างนะครับแต่หนึ่งในสิ่งที่จะเอามาคุยกันในวันนี้นะครับเป็นเรื่องของคนครับในฝั่งหนึ่งครับมันคือเรื่องของผู้ล่าครับชาติมหาอำนาจที่จะส่งคนเข้าไปปกครองนะครับควบคุมประเทศต่างๆที่อยู่ใต้อาณานิคมโดยที่คนเหล่านั้นไม่ได้ไปตัวเปล่าครับแต่เอาเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่วัฒนธรรมต่างๆเหล่านี้นะครับติดตัวไปด้วยก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงภายในประเทศที่เป็น ผู้ถูกล่าอาณานิคมนะครับในขณะที่อีกฝ่ายนะครับก็คือผู้ถูกล่าที่น่าสงสารโดยเฉพาะชาติจากแอฟริกานะครับที่ไม่ได้แค่ถูกปล้นเรื่องของทรัพยากรไปอย่างเดียวนะครับแต่ว่ายังมีเรื่องของวิถีชีวิตต่างๆนานาที่ถูกทิ้งขว้างด้วยเวลาผ่านมาถึงศตวรรษที่ยี่สิบเนี่ยครับแม้ว่าชาติมหาอำนาจเนี่ยจะทยอยคืนเอกราชให้กับประเทศเหล่านี้แล้วเนี่ยแต่ว่าชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขาเนี่ยไม่ไม่ได้ดีขึ้นนักนะครับดังนั้นสิ่งที่พวกเขามองหานะครับคือความหวังที่จะทำให้มีชีวิตที่ดีขึ้นได้ซึ่งก็คือการอาจจะต้องกลับไปสู่ชาติมหาอำนาจเหล่านั้นซึ่งเป็นชาติที่เจริญแล้วก็เลยเกิดการอพยพมากมายนะครับของคนในแอฟริกาที่ไปอยู่ตามประเทศต่างๆไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสนะครับสเปน อังกฤษเองอะไรเงี้ยนะครับโดยที่คนเหล่านี้เมื่อไปอยู่ในชาติเหล่านี้นะครับก็พร้อมที่จะทำทุกอย่างทำอะไรก็ได้ครับเพื่อที่จะได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น งานหนักแค่ไหนก็ยอมเพื่อที่คนในครอบครัวเนี่ยจะได้ไม่ต้องมีใครทนหิวเพียงแต่ว่าท่ามกลางสิ่งต่างๆมากมายที่พวกเขาต้องพยายามอดทนต่อสู้เนี่ยมันจะมีอยู่อย่างหนึ่งครับที่ จะช่วยให้วิถีชีวิตของพวกเขาเนี่ยดีขึ้นได้อย่างรวดเร็วนะครับ สิ่งนั้นก็คือฟุตบอลครับ ถ้าใครเนี่ยเป็นแฟนฟุตบอลในสายประวัติศาสตร์หน่อย น่าจะพอคุ้นกับชื่อของยูเซบิโอนะครับยูเซบิโอเนี่ยเป็นกรณีตัวอย่างที่ดีนะครับสำหรับนักฟุตบอลที่มาจากชาติแอฟริกาผิวสีที่มาประสบความสำเร็จที่ยุโรปนะครับ โดยที่ยูเซบิโอเนี่ยจริงๆโดยพื้นเพแล้วครับเป็นคนโมซัมบิก ก็จะมีฉายาว่าไอ้เสือดำแห่งโมซัมบิกครับ โมซัมบิกเนี่ยเป็นประเทศที่ยากจนนะครับทำให้ยูเซบิโอเนี่ยก็ต้องพยายามที่จะดิ้นรนเพื่อหาโอกาสใหม่ๆในชีวิต ซึ่งตัดสินใจนะครับที่จะเดินทางมา โปรตุเกสมาอยู่ที่เมืองลิสบอนนะครับก่อนที่จะมาแจ้งเกิดกับสโมสรเบนฟิก้านะครับกลายเป็นตำนานที่เขาเรียกว่าหนึ่งในตำนานผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดของวงการฟุตบอลโปรตุเกสเลยทีเดียวครับแล้วก็เป็นบุคคลสำคัญในระดับประเทศด้วย การที่ยูเซบิโอเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จได้ในระดับนั้นนะครับ นอกจากจะเป็นความสำเร็จส่วนตัวแล้วเนี่ย มันยังเป็นเรื่องของตัวอย่างแล้วก็แรงบันดาลใจสำหรับคนอีกมากมายนะครับในทวีปแอฟริกาที่จะมองเห็นเขาเป็นไอดอลเป็นแบบอย่างว่าถ้าวันหนึ่งเราเก่งพอ ถ้าวันหนึ่งเราดีพอเนี่ยเราสามารถที่จะยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ได้ด้วยการเล่นฟุตบอลครับจาก generation แรกนะครับที่ต่อสู้มาอย่างยากลำบากนะครับพวกเขาครับค่อยๆที่จะ ลงหลักปักฐานของชีวิต แล้วก็มีครอบครัวนะครับ ซึ่งบางคนก็อาจจะ พบรักนะครับ แล้วก็แต่งงานกับชาวยุโรป แล้วก็ทำให้เกิดครอบครัวที่ขยายขึ้น โดยที่ลูกๆของพวกเขาเองเนี่ยก็นับว่าเป็นลูกครึ่งนะครับ ซึ่งเด็กเหล่านี้เองนะครับที่ได้รับโอกาสมากขึ้นในเวลาต่อมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นจาก generation ที่สองที่เป็นลูกครึ่ง อาจจะมีต่อ generation ที่สามที่เป็นลูกเสี้ยวด้วยนะครับ เด็กๆเหล่านี้ครับ นอกจากที่จะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ค่อนข้างเริ่มดีขึ้นตามลำดับแล้วเนี่ยก็รวมถึงโอกาสที่จะได้เข้ามาอยู่ในโลกของฟุตบอลมากขึ้นด้วยนะครับ สิ่งที่ดีงามสำหรับเด็กๆที่มาจากสายเลือดเหล่านี้นะครับที่เป็นลูกผสมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลูกครึ่งหรือลูกเสี้ยวเองก็ตามเนี่ยเด็กที่มีเชื้อสายแอฟริกาเหล่านี้นะครับค่อนข้างที่จะมีร่างกายนะครับที่แข็งแกร่งนะครับตามธรรมชาติของพวกเขาอยู่แล้ว แล้วก็มีเรื่องของทักษะการเล่นที่สไตล์การเล่นในแบบของชาวแอฟริกาเองเนี่ยมันจะมีบางอย่างครับจังหวะจะโคนที่แตกต่างจากนักฟุตบอลในยุโรปด้วยกันนะครับที่เป็นชาวท้องถิ่นจริงๆ เสน่ห์แล้วก็ทักษะความแข็งแกร่งรวมถึงอีกหลายๆอย่างครับในตัวของพวกเขาเหล่านี้ทำให้โอกาสต่างๆได้เริ่มเปิดกว้างมากขึ้น แล้วก็เริ่มนำไปสู่การติดทีมชาติ ยกตัวอย่างทีมชาติฝรั่งเศสนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เนี่ยพวกเขาสามารถคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกได้ โดยที่มีกลุ่มนักฟุตบอลนะครับที่มีเชื้อสายแอฟริกาเนี่ยเป็นกำลังสำคัญของทีม ไม่ว่าจะเป็นซีนาดีนซีดานนะครับไม่ว่าจะเป็นลียองตูราม หรือว่ามักเซลเดซายีนะครับที่เชื้อสายแอฟริกา แล้วก็สามารถที่จะพาทีมเลเบลสนะครับคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกได้ ซึ่งครั้งนั้นนะครับไม่ได้เป็นแค่ชัยชนะในเกมฟุตบอลด้วยนะครับแต่ว่าเป็นชัยชนะทางสังคมด้วย ซึ่งครั้งนั้นนะครับชาวฝรั่งเศสก็เริ่มที่จะให้การยอมรับนะครับนักฟุตบอลที่เป็นลูกผสมลูกครึ่งเหล่านี้หรือว่าคนที่เกิดฝรั่งเศสเนี่ยมากขึ้น แล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงสังคมที่ทำให้เรียกว่าเกิดการยอมรับความหลากหลายทางสังคมเนี่ยที่เรียกว่า diversity เนี่ยเกิดขึ้นในช่วงนั้นของฝรั่งเศส ในอีกหลายประเทศก็มีลักษณะคล้ายๆกันนะครับไม่ว่าจะเป็นอังกฤษเอง ที่เราจะเริ่มสังเกตนะครับว่า ในระยะหลายปีมาเนี่ยอังกฤษมีกลุ่มกำลังที่มีนักฟุตบอลผิวสีมากขึ้นนะครับ ในปัจจุบันก็อาจจะมีสไตล์อย่างจูดเบลลิงแฮมนะครับแล้วก็อีกหลายๆคนเช่นบุกาโยซาก้าหรือว่ามาร์เกอีนะครับในอดีตก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีราฮิมสเตอร์ลิงนักฟุตบอลที่มีเชื้อสายจาเมกาอยู่ในทีมด้วย หรืออย่างทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับที่ไม่ว่าจะเป็นยุคไหนสมัยไหนก็ตามนะครับพวกเขาจะมียอดนักเตะเชื้อสายซูรินามเสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นยุคของรุดกุลลิตนะครับเป็นแฟรงค์ไลการ์ดเอ็ดการ์ดดาวิสคาร์เรนซีดอฟแพทริกไคเวิร์ดหรือจิมมี่ฟอยแฮนเซลเบงครับศูนย์หน้ามหาปลัยในในความทรงจำของใครหลายๆคนเนี่ยพวกเขาเหล่านี้นะครับเป็นนักฟุตบอลที่มีเชื้อสายซูรินามหรือแม้กระทั่งในปัจจุบันเองครับกัปตันทีมอย่างวาจิฟันไดเองก็มีเชื้อสายซูรินามด้วยเช่นกันหรือในทีมชาติสเปนนะครับก็ปัจจุบันก็อาจจะมีคนที่เห็นหน้ากันบ่อยๆอย่างนิโควิลเลียมส์ครับก็เป็นนักฟุตบอลที่มีเชื้อสายกานาเช่นเดียวกันชาติมหาอำนาจเหล่านี้นะครับต้องการนักฟุตบอลที่เป็นเชื้อสายแอฟริกาพวกนี้นะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความแข็งแกร่งความรวดเร็วที่เป็นอยู่ในธรรมชาติในตัวอยู่แล้วนะครับแต่ว่ายังมีเรื่องของการฝึกฝนทักษะทางการเล่นฟุตบอลเนี่ยที่ผ่านระบบ Academy ของยุโรปมาดังนั้นมันเป็นส่วนผสมที่ลงตัวแล้วก็ดีมากครับเพียงแต่ว่าคนที่จะได้รับการคัดเลือกนะครับที่มันต้องผ่านระบบต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแมวมองที่ไปแอบดูตามสนามเด็กเล่นตามการแข่งขันระดับฟุตบอลเยาวชนจนมาถึงระดับ Academy จนมาถึงระดับสโมสรแล้วก็มาถึงระดับทีมชาติเนี่ย มันมีน้อยยิ่งกว่าน้อยครับ คนที่จะได้โอกาสเหล่านั้นเนี่ยมันน้อยมากจริงๆในขณะที่ยังมีคนอีกมากมายครับที่อาจจะเก่งเหมือนกันแต่ว่าอาจจะไม่ได้โดดเด่นเท่าเนี่ยยังมีอีกมากมายตามข้อมูลนะครับจาก Academy ของอังกฤษเนี่ยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับนักฟุตบอลที่ผ่านระบบ Academy จนขึ้นไปถึงระดับลีกสูงสุดได้ซึ่งก็คือพรีเมียร์ลีกได้เนี่ย มีจำนวนเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ นะครับย้ำนะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเรียกว่าน้อยมากๆครับท่ามกลางนักฟุตบอลเป็นหมื่นเป็นแสนคนเนี่ยคนที่จะได้โอกาสไปอยู่ใน ยี่สิบ ทีมพรีเมียร์ลีกเนี่ยน้อยมากจริงๆนั่นหมายถึงว่ายังมีนักฟุตบอลนะครับที่ อาจจะเป็นของดีอยู่ครับแต่อาจจะเกรดไม่ถึงในระดับชาติมหาอำนาจที่ต้องการเนี่ย แต่ว่าไม่ได้แปลว่าพวกเขาไม่มีคุณค่าหรือความหมายใดๆนะครับเพราะว่ายังมีชาติเล็กๆที่ยังต้องการพวกเขาอยู่แล้วก็แอบเฝ้ามองอยู่ตลอดครับสงสัยบ้างไหมครับว่าชาติเล็กๆเหล่านี้นะครับมองหานักฟุตบอลที่ถูกมองข้ามจากชาติใหญ่ๆได้อย่างไรนะครับมันก็มีหลายวิธีด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ connection การรู้จักกันส่วนตัวนะครับอาจจะรู้จักกันผ่านแมวมองหรืออะไรเงี้ยนะครับเอเย่นต่างๆหรืออาจจะใช้วิธีที่แฟนตาซีหน่อยครับสำหรับคนรักฟุตบอลอย่างพวกเราหลายหลายคนน่าจะเคยเล่นเกมแนว Championship Manager หรือว่า Football Manager ด้วยการใช้ระบบ scout ในเกมนะครับซึ่งก็จะบอกเหมือนกันว่านักฟุตบอลคนนี้มีเชื้อสายนี้นี้อยู่อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในวิธีที่ใช้นะครับหรือแอปพลิเคชันนะครับยอดฮิตสำหรับมนุษย์ออฟฟิศทุกคนอย่าง LinkedIn เนี่ยก็ ถูกเอามาใช้ในการหานักฟุตบอลได้เหมือนกัน อย่างในกรณีของทีมชาติเคปเวิร์ดนะครับที่ได้ปิโก้โลเปสนะครับกองหลังจากทีมแชมร็อกโรเวอร์สที่แค่โพสต์นะครับว่าเรื่องราวของเคปเวิร์ดอยู่ใน LinkedIn เนี่ยก็ถูก search แล้วก็มี staff จากสมาคมฟุตบอลเคปเวิร์ดเนี่ยติดต่อเข้าไป สิ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือนักฟุตบอลเหล่านี้โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะมีคุณภาพหรือว่าฝีเท้าที่เรียกได้ว่าดีกว่านักฟุตบอลที่เล่นอยู่ในชาติเล็กๆอยู่แล้วนะครับโดยพื้นฐาน ความสนุกมันอยู่ที่ว่าชาติเล็กๆเหล่านี้นะครับถ้าอยากได้นักฟุตบอลเหล่านี้เขาจะชักชวนกันอย่างไรนะครับซึ่งมันก็อาจจะเปิดด้วยคำถามง่ายๆเองนะครับว่าสนใจอยากจะมาเล่นให้กับทีมชาติของเราไหมที่เหลือก็อยู่ที่นักฟุตบอลเหล่านั้นแล้วว่าอยากจะมาผจญภัยไปด้วยกันหรือเปล่าแล้วก็คำถามสำคัญที่สุดนะครับนักฟุตบอลเหล่านี้นะครับที่มาจากลีกที่สูงกว่าคุณภาพดีกว่าเนี่ยจะเป็น fast track ให้กับทีมชาติเหล่านี้ในการยกระดับทีมตัวเองขึ้นมาได้จริงหรือเปล่านะครับจากคำถามสำคัญเมื่อสักครู่นี้นะครับเราก็เลยมีกรณีศึกษาของสามทีมชาติที่อยากจะมาชวนวิเคราะห์ไปด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมชาติโมร็อกโกทีมชาติเคปเวิร์ดแล้วก็ทีมชาติอินโดนีเซียเราเริ่มกันที่เคปเวิร์ดก่อนนะครับเรื่องโรแมนติกที่สุดของวงการฟุตบอลในเวลานี้เป็นชาติจากแอฟริกาเป็นชาติที่มีขนาดเล็กที่สุดอันดับที่สองของโลกที่ผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลโลกได้โดยที่พวกเขาเองนะครับก็เพิ่งจะได้เอกราชจากโปรตุเกสเมื่อแค่ห้าสิบปีมานี้เองนะครับแล้วก็ลงคัดเลือกฟุตบอลโลกครั้งแรกในปี สองพันสอง ที่ประเทศญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้เป็นเจ้าภาพเนี่ยแต่ว่าตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็ยังไม่เคยได้ผ่านเข้ารอบสุดท้ายเนี่ยครั้งนี้ครับเคปเวิร์ดสามารถผ่านเข้ารอบสุดท้ายได้ด้วยวิธีที่เรียกได้ว่าน่าสนใจนะครับเพราะว่าด้วยขนาดพื้นที่และก็ประชากรของเคปเวิร์ดที่มีประชากรเพียงแค่ ห้าแสน คนเนี่ยเคปเวิร์ดเนี่ยมีปัญหานะครับในเรื่องของการที่จะสร้างรากฐานฟุตบอลที่แข็งแกร่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบ Academy ระบบฟุตบอลเยาวชนต่างๆนะครับประเทศก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรแต่ว่ามันมีวิธีที่เหมือนกับเป็น fast track ให้พวกเขาเหมือนกันอย่างการใช้นักฟุตบอลที่มีเชื้อสายของเคปเวิร์ดเองครับมาติดทีมชาติโดยที่นักฟุตบอลหลักๆนะครับของพวกเขาเนี่ยมาจากโปรตุเกสนะครับแล้วก็ฝรั่งเศสเป็นหลักเรียกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวของจำนวนนักฟุตบอลที่มีนะครับโดยที่นักฟุตบอลเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นนักฟุตบอลที่อาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนักนะครับในระดับที่ว่าเราจะเคยได้ยินชื่อกันแต่ว่าไม่ได้แปลว่าพวกเขาไม่มีคุณภาพนะครับที่สำคัญนะครับมันมีเรื่องของการเมืองด้วยนะครับที่มีความมั่นคงมีมีเสถียรภาพภายในประเทศเพราะว่าอย่างนี้ครับในแอฟริกาเนี่ยหลายๆชาติเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองมากพอสมควรครับมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองบ่อย การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้นะครับมันทำให้เกิดความไม่มั่นคงขึ้น ไม่ใช่แค่เรื่องของการเมืองหรือสังคม แต่เรื่องของการกีฬาด้วย ในขณะที่เคปเวิร์ดนะครับมีเสถียรภาพแล้วก็มีความมั่นคงในเรื่องนี้ สิ่งเหล่านี้นะครับทำให้พวกเขาพัฒนาต่อยอดและก็เก็บเกี่ยวผลงานได้ภายใต้การนำของโค้ชบัปติสต้านะครับที่ ตอนนี้คุมทีมมาแล้ว ห้า ปีด้วยกันครับจากปี สองพันยี่สิบ เนี่ยจนทำให้วันนี้นะครับเคปเวิร์ดผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลโลกได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเป็นกรณีศึกษาตัวอย่างที่ผมคิดว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับสำหรับหลายๆชาติ แต่ว่านอกจากเคปเวิร์ดแล้วนะครับยังมีอีกชาติหนึ่งครับในแอฟริกาที่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็น ชาติที่ถือว่าเป็นต้นแบบของอีกหลายๆชาติได้เหมือนกัน นั่นก็คือโมร็อกโกครับ โมร็อกโกเนี่ยเป็นชาติที่ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จสูงในระยะหลังนะครับ โดยเฉพาะล่าสุดเนี่ยในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์เนี่ยพวกเขาก็ไปได้ไกลมากนะครับถึงรอบรองชนะเลิศ ในฟุตบอลโลกครั้งนั้นก็ผมก็เป็นหนึ่งในคนที่ก็เอาใจช่วยโมร็อกโกไปด้วยนะครับที่สามารถจะไปได้ไกลมากๆ แล้วก็ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจมากๆนะครับด้วยนักฟุตบอลอย่างอัชรัฟ ฮาคิมี โซฟิยาน อัมราบัต แล้วก็ฮาคิมซีเยกนะครับที่ช่วยๆกันนะครับทำผลงานพาโมร็อกโกไปถึงรอบรองชนะเลิศได้ แล้วก็เป็นชาติแรกในแอฟริกาที่สามารถทำได้คำถามคือโมร็อกโกทำได้อย่างไรนะครับในการเข้าไปถึงรอบรองชนะเลิศฟุตบอลโลกได้ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากมากๆนะครับโมร็อกโกทำได้เพราะว่าพวกเขานะครับมีนักฟุตบอลที่เกิดแล้วก็เติบโตอยู่ในประเทศยุโรปเนี่ยมากถึง สิบสี่ จาก ยี่สิบหก คนครับเรียกได้ว่าเกินครึ่งทีมเลยทีเดียวนักฟุตบอลเหล่านี้ครับอย่างที่บอกฮะว่านอกจากจะมีเรื่องของร่างกายที่แข็งแกร่งแล้วเนี่ยยังมีเรื่องของพรสวรรค์ความสามารถเฉพาะตัวแล้วก็ผ่านการฝึกอบรมผ่านระบบ Academy ที่ยอดเยี่ยมนะครับของยุโรปสิ่งเหล่านี้ครับมันผสมผสานเข้าด้วยกันทำให้โมร็อกโกเนี่ยครบเครื่องเลยทีเดียวเพียงแต่ว่าไม่ใช่แค่นั้นครับโมร็อกโกยังมีรากฐานที่แข็งแกร่งภายในประเทศด้วยนะครับซึ่งก็คือสถาบันฟุตบอลที่เรียกว่า Mohammed the Sixth Academy นะครับสถาบันฟุตบอลแห่งนี้นะครับเป็นสถาบันที่ได้รับการสนับสนุนนะครับจากสถาบันพระมหากษัตริย์ของโมร็อกโกเองพูดง่ายๆคือควักเงินส่วนตัวที่จะเอามาลงทุนในการสร้าง Academy ศูนย์ฝึกที่ทันสมัยนะครับในระดับโลกโดยที่เรียกว่าใน Academy แห่งนี้นะครับมีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือนะครับสนามฟุตบอลต่างๆรวมถึงบุคลากรที่จะมาถ่ายทอดความรู้ในเชิงการเล่นฟุตบอลให้กับน้องๆเยาวชนของโมร็อกโกเองโดยที่เด็กๆนะครับที่จบจากสถาบันแห่งนี้โดยส่วนใหญ่นะครับก็จะได้โอกาสในการเดินทางไปเล่นฟุตบอลในชาติต่างๆของยุโรปด้วย ก่อนที่นะครับนักฟุตบอลเหล่านี้ก็จะกลับมาช่วยทีมชาติอีกทีนึงแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับที่น่าจะเป็นเหตุผลที่ทำให้โมร็อกโกประสบความสำเร็จได้นี่ก็คือเรื่องของความผูกพันนะครับความไม่ลืมรากเหง้าของตัวเองโดยเฉพาะในกลุ่มของนักเตะเลือดผสมที่ไปเกิดแล้วก็เติบโตอยู่ต่างประเทศเนี่ยพวกเขาก็ยังถูกเลี้ยงดูแล้วก็ยังได้รับการปฏิบัติเหมือนกับเป็นชาวโมร็อกโกที่อยู่ในประเทศจริงๆหรือสรุปได้นะครับว่านอกจากนักเตะเลือดผสมที่เก่งกาจของโมร็อกโกที่เกิดแล้วก็เติบโตในต่างแดนเนี่ยยังมี นักฟุตบอลฝีเท้าไม่ธรรมดานะครับจาก Academy ที่แข็งแกร่งภายในประเทศเนี่ยยังมีเรื่องของความรวมใจเป็นหนึ่งเดียวของพวกเขาได้ด้วยนะครับจากความผูกพันกันทางสายเลือดและก็วัฒนธรรมเนี่ยทำให้สิ่งเหล่านี้นะครับทำให้โมร็อกโกเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างสูงแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในยุคทองของพวกเขาที่เขย่าวงการฟุตบอลโลกได้อย่างน่าจับตามองในช่วงที่ผ่านมา แต่นั้นไม่ได้หมายความว่าการที่เรามีนักฟุตบอลที่เก่งกาจจากต่างประเทศนักเตะเลือดผสมลูกครึ่งลูกเสี้ยวเหล่านี้เข้ามาเติมทีมแล้วเนี่ย จะแปลว่ามันจะประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายๆนะครับไม่ได้มาเป็น fast track ที่เหมือนกับเข้าไปเล่นในสวนสนุกแล้วก็เดินเดินลัดเข้าไปหาเครื่องเล่นได้เลยนะครับเพราะว่าฟุตบอลเนี่ยมันเป็นกีฬาที่เล่นเป็นทีมครับนักเตะเก่งคนเดียวอ่ะมันไม่ได้แปลว่ามันจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ทันทีถ้าเพื่อนเราไม่เก่งพอนะครับหรือว่าเราเล่นเข้ากับเพื่อนไม่ได้จังหวะไม่เท่ากันเนี่ย โอกาสที่จะได้ชัยชนะหรือว่าประสบความสำเร็จเนี่ยมันก็น้อยตามไปด้วยไม่นับในแง่ของความรู้สึกผูกพันต่างๆครับคนใกล้กับคนไกลเนี่ยเรื่องทางใจเนี่ยมันไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับในหลายๆชาตินะครับโดยเฉพาะมองใกล้ๆกันเนี่ยในอาเซียนเนี่ยก็มี ไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์เวียดนามไทยเราเองก็ตามแล้วก็รวมถึงอินโดนีเซียด้วยเพียงแต่ว่ากรณีของอินโดนีเซียแม้จะไม่ประสบความสำเร็จนะครับแต่ก็มีมุมมองหรือว่าแง่คิดที่น่าสนใจอยู่จริงอยู่นะครับที่อินโดนีเซียอาจจะเพิ่งอกหักนะครับสดๆร้อนๆในการที่ไม่ได้ไปฟุตบอลโลกนะครับแต่ว่าในหลายๆอย่างของพวกเขานะครับมันมีความน่าสนใจอยู่ถ้าเรามองอย่างผิวเผินนะครับอินโดนีเซียเนี่ยก็เหมือนกับหลายๆชาติที่พยายามที่จะดึงนักฟุตบอลที่มีเชื้อสายของพวกเขาอยู่ไม่ว่าจะเป็นลูกครึ่งลูกเสี้ยวลูกเสี้ยวของเสี้ยวอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่มีความผูกพันทางสายเลือดพอที่จะเอามาใช้งานในทีมชาติได้โดยไม่ผิดกฎเนี่ยนักฟุตบอลเหล่านี้นะครับอินโดนีเซียเนี่ยไปตามหามาได้มากถึงยี่สิบสี่คนนะครับในทีมชาติชุดใหญ่และก็ชุดเยาวชนเป็นจำนวนที่ถือว่าเยอะมากนะครับเช่นนะครับจัสตินฮูปเนอร์นะครับอดีตกองหลังจากทีมวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สในพรีเมียร์ลีกเนี่ยถึงชื่อเสียงเขาอาจจะไม่ได้มากมายอะไรนักนะครับแต่ว่าด้วยคุณภาพด้วยฝีเท้าแล้วเนี่ยก็ยังถือว่าดีกว่านักฟุตบอลในมาตรฐานระดับอาเซียนด้วยกันแล้วก็มีอีกหลายๆคนนะครับในในทีมชาติอินโดนีเซียที่มารวมๆกันแล้วเนี่ยยกระดับพวกเขาขึ้นมาทำให้กลายเป็นชาติเดียวนะครับของอาเซียนที่เรียกได้ว่าได้ลุ้นไปฟุตบอลโลกใกล้ที่สุดกว่าชาติอื่นๆเรื่องนี้ถ้าเรามองอย่างผิวเผินนะครับเราอาจจะรู้สึกแค่ว่าเหมือนกับเขาเอานักฟุตบอลลูกครึ่งลูกเสี้ยวต่างๆเหล่านี้เอามารวมกันแล้วก็เอามาใช้งานแล้วมันดูเก่งขึ้นเฉยๆแต่ว่าถ้าเรามองอย่างเจาะลึกจริงๆแล้วเนี่ยอินโดนีเซียนะครับไม่ได้ทำแค่นี้ครับพวกเขาทำมากกว่านั้น แล้วเขาก็ทำคล้ายๆกับโมร็อกโกด้วยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการวางรากฐาน ระบบฟุตบอลของชาติเนี่ยให้แข็งแกร่งอินโดนีเซียครับได้บุคลากรที่เรียกได้ว่าเป็นน่าจะชั้นยอดคนหนึ่งของวงการอย่างเอริกโทเฮียเนี่ยที่เคยบริหารสโมสรระดับโลกอย่างอินเตอร์มิลานเนี่ยมาช่วยปูรากฐานวางรากฐานให้พวกเขาทั้งหมดนะครับเอริกโทเฮียนะครับเข้ามา ทำหลายอย่างให้กับวงการฟุตบอลอินโดนีเซียด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวางรากฐานระบบลีกเยาวชนนะครับที่ค่อยๆต่อยอดกันขึ้นมาทีละขั้นนะครับจากรุ่น ยู แปด อะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับจนมาถึงเรื่องของศูนย์ฝึกซ้อมที่มีความก้าวหน้าทันสมัย สิ่งเหล่านี้นะครับมันคือรากฐานฟุตบอลที่แข็งแกร่งของอินโดนีเซียที่ไม่ได้หวังแค่วันนี้ครับแต่ว่าหวังไปถึงวันข้างหน้าด้วยนะครับซึ่งที่ผ่านมาอินโดนีเซียประสบความสำเร็จในระดับฟุตบอลเยาวชนบ้างแล้วนะครับด้วยการผ่านไปเล่นในศึกฟุตบอลเยาวชนโลกรุ่นอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปีเนี่ยสองสมัยติดต่อกันโดยที่ภาครัฐบาลของอินโดนีเซียนะครับก็ให้การสนับสนุนอย่างมากด้วยเช่นกันนะครับโดยให้งบประมาณถึงปีละ สองแสน ล้านรูเปียนะครับหรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณปีละสี่ร้อยล้านบาทเนี่ยในการที่จะเอามาใช้สนับสนุนพัฒนาวงการฟุตบอลภายในชาติของพวกเขาสิ่งเหล่านี้นะครับเมื่อรวมๆกันแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสนับสนุนของภาครัฐเรื่องของการวางโครงสร้างแนวทางที่ดีนะครับแล้วก็เรื่องของการดึงนักฟุตบอลที่เป็นลูกครึ่งลูกเสี้ยวต่างๆที่มีเชื้อสายอินโดนีเซียเนี่ยเอามารวมกันเนี่ยวันนี้อินโดนีเซียอาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จได้ไปฟุตบอลโลกนะครับแต่เราพอจะมองเห็นสัญญาณบางอย่างครับว่าพวกเขาเนี่ยเดินนำหน้าชาติอื่นๆในอาเซียนไปประมาณหนึ่งแล้วนะครับอาจจะมีโอกาสได้ไปฟุตบอลโลกก่อนชาติอื่นหรือเปล่าอันเนี้ยน่าสนใจสิ่งที่อินโดนีเซียทำนะครับมันก็จะรู้สึกว่าคล้ายๆกับที่โมร็อกโกทำเหมือนกันมันยังมีองค์ประกอบอีกหลายอย่างนะครับที่ต้องทำควบคู่ไปด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาฟุตบอลเยาวชนการวางรากฐานต่างๆไปจนถึงการกำหนด direction ทิศทางของชาตินะครับว่าอยากจะเล่นฟุตบอลแบบไหนมีตัวตนแบบไหนอยากจะไปไกลถึงแค่ไหนในระดับโลกนะครับมันก็เหมือนเกมฟุตบอลนะครับที่ถ้าเราเล่นคนเดียวครับหรือว่าเราไม่ได้เล่นกับเพื่อนเพื่อนไม่ได้เล่นกับเราไม่ได้ช่วยกันเนี่ยโอกาสที่จะคว้าชัยชนะเนี่ยคงยากนะครับแล้วก็อาจจะถึงขั้นเป็นไปไม่ได้ด้วยกลับมาที่คำถามของเราในวันนี้นะครับว่าการที่มีนักฟุตบอลเลือดผสมไม่ว่าจะเป็นลูกครึ่งหรือลูกเสี้ยวเนี่ยอยู่ในทีมเนี่ยมันจะช่วยเป็น fast track ที่ทำให้เราประสบความสำเร็จได้หรือเปล่าเนี่ยคำตอบมันคือใช่ครับแต่ว่ามันไม่ใช่แค่องค์ประกอบแค่อย่างเดียวครับมันมีอีกหลายๆอย่างหลายๆส่วนที่ต้องทำไปด้วยกันนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับของ Footballista Next Gen ในวันนี้กับผมโดลูกแม่กิ่งครับถ้าคุณผู้ชมคุณผู้ฟังชอบคอนเทนต์ในวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ชาว Footballista แล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube Main Stand นะครับและรวมถึงเพจน้องใหม่ของเรานะครับ Footballista ที่มีคอนเทนต์ดีๆมากมายให้ชาวคนบ้าบอลทั้งหลายนะครับไปดูกันเนี่ยก็ฝากเข้าไปติดตามกันเยอะๆด้วยนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ